ไต่ด้วงเพื่อนมาจากเมืองนอกจะพามาตกปลาหน่อย
ไตมีหมายลับถึงแล้วครับเป็นหมายน้ำคลุกคลิก
ไต่ปลาช่อนเพ่นปะน่ะ
อันนี้มันแค่ลูกน้องมันมีราชาปลาแห่งนักล่าอยู่เป็นชะโดป่าฉายาไอ้ฐานทมินว่ากันว่าความยาวของมันประมาณสามวาสองศอกหนึ่งปีจะขึ้นมาจิบน้ำทีหนึ่งชื่นใจจัดจิบน้ำแล้วตีเลย เขี้ยวสุดๆเอาตัวนี้ไปลองเป็นเหยื่อใบพัดรุ่น Airbus เอ สามสองศูนย์ราชาแห่งน่านฟ้าฉายาอินทรีเหินหาวส่งอย่าไป เพดานบินสูงไปหน่อยนั้นลองตัวนี้กบสกล ให้แอคชั่นที่เย้ายวนกวนใจป่าฉายาราชาอีสานเอาไปลอง มองหน้าเหรอมองหน้าอยากมีเรื่องเหรอวะกลัวเหรอไม่ไหวแล้วเว้ย
ได้แล้ว
จับตัวมึงยากจริงๆนะไอ้ฐานทมิน